สวัสดีครับพี่น้อง ผู้ชมนะครับช่องบ้านสวนปลายน้ำ Date Palm and Avocado นะครับวันนี้มาชม ต้นทุเรียนนะครับต้นทุเรียนที่ ซื้อมาจาก อำเภอกันทรลักษ์นะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ แถวๆซำตะรมนะครับ ด้วยราคา270 บาทนะครับ ร้านตั้งราคาไว้ที่280 บาท นะครับวันนี้วันที่1นะครับ เดือน ธันวาคม นะครับ ต้นนี้พวกนี้ก็นำเข้ามานะครับเมื่อ ประมาณกลางเดือน ตุลาคม นะครับ มาถึงวันนี้ก็ประมาณเดือนครึ่งนะครับ มาอัปเดตนะครับ ว่า สภาพต้นเป็นยังไงบ้างนะครับ นะ ก็ มีบางต้นก็เริ่มแตกใบ นะเป็นหางปลาทูแล้วครับเนี่ยนะครับ แตกใบอ่อนแล้วนะครับ เป็นหางปลาทู นะครับ บางคนว่าทำไม มันจะช้าหน่อยนะครับสำหรับต้นมันออกจะใหญ่หน่อยนะครับก็เลย ช้าหน่อย บาง ถ้าต้นไหนที่ มีใบแก่จัดนะครับก็ นะ จะแทงยอดเร็วกว่าเพื่อนหน่อยนะครับอย่างต้นนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามีอาการของ เพลี้ยหรือเปล่านะครับเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้เขาฟื้นแล้วฮะ มาแล้วครับเนี่ยยอด นะครับ วันนี้เขาเพิ่งใส่ปุ๋ยนะครับ2577นะครับ นะ เพื่อให้ยอดของเขาเดินดีนะครับ ยืด ยอดใหม่นะครับ มาดูลำต้นนะครับขนาดลำต้นเนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ นิ้วครึ่งนะครับ ประมาณนิ้วครึ่ง นะที่โคนต้นนะครับ เราก็ได้เอา ทุเรียนบ้านนะครับมาปลูกไว้ ด้านข้างนะครับ2ต้นบ้าง3ต้นบ้างนะครับ เพื่อจะทำการเสริมรากนะครับ ส่วนดินนั้นนะครับเราใช้ดิน บ้านๆเรานะครับ นะใช้ดิน ที่อยู่ใน บริเวณที่เราจะปลูกนั่นแหละครับมาใส่เป็นดินร่วนปนทรายนะครับ มาผสมกับแกลบ แล้วก็ ขุยมะพร้าว นะ บางคนบอกว่าซื้อต้นใหญ่อย่างนี้มาไม่กลัวตายเหรอนะครับ อันนี้ นะ ก็จากประสบการณ์ของแอดมินเองนะครับซื้อต้นใหญ่มา จริงๆไม่เคยรอดจริงๆนะครับเลี้ยงถ้าเอาลงปลูกเลยนะครับ รอดยาก นะฮะเพราะว่า ต้นเขาใหญ่เนี่ยครับเขา ปรับตัวได้ กับดินบ้านเรายังไม่ได้เลยนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้น ก็แนะนำนะครับให้เอามาลง ถุงไว้ก่อนนะครับ สำหรับถุงที่แอดมินลงไว้เนี่ยนะครับ ตอนซื้อมาก็จะเป็นถุง 12 คูณ 24 นิ้วนะครับ เนี่ยต้องสั่งจาก Lazada เลยเพราะแถวบ้านไม่มีนะครับ ถามว่าทำไมเราไม่ลงเข่ง ถ้าลงเข่งมันก็จะยุ่งยากเรื่องของการ ต้องไปตัดเข่งไปอะไรนะครับ นอกจากเข่งจะมีราคาแพงแล้วนะครับ ต้องไปตัดเข่งแล้วเราจะปลูกทั้งเข่งก็ นะวุ่นวายนะครับแต่ถ้าเป็นถุงเนี่ยนะครับ เราก็ ถึงเวลาลงปลูกนะครับ เราไปยกโคกเอาไว้แล้วเราก็ลงปลูกแค่ อย่าให้เกินครึ่งถุงประมาณครึ่งถุงนะครับ ก็เราก็กรีดถุงออกได้เลยนะครับ ช่วงก่อนปลูกเราก็จะ ปล่อยให้ดินแห้งก่อนนะครับ นะ แค่วันสองวันก็แห้งแล้วครับดินเนี่ยแห้งเร็วมากนะครับ ไม่ได้รดน้ำวันเดียวเนี่ย ก็แทบว่า เพราะเราค่อนข้างจะแน่นนะครับเนี่ย เราจะเอา ไม้เนี่ยมาแทงรอบถุงนะตอนเราอัดเข้าไปนะครับ จะปล่อยให้แข็งหน่อยนะครับ แล้วก็ ใช้รถที่ ตามร้านค้านิยมใช้นะครับ รถเขาเรียกรถอะไรเนาะ รถที่ใช้เข็นพวก ของตามร้านของชำนะครับ แบบนั้น นะครับ ก็ เอาเข็นไปลงปลูก นะครับ บริเวณเพราะว่าบริเวณที่จะปลูกนั้นอยู่ไม่ไกลนะครับ ประมาณ100 เมตรนะครับ ก็จะค่อยๆทยอยขนไปทีละต้นนะครับ วันนี้ก็ เห็นสัญญาณแล้วครับสัญญาณของ การแทงยอดใหม่นะครับ หลังจากอยู่มาประมาณเดือนครึ่งนะครับ เนี่ยครับมีร่องรอยของใบตอนขนส่งบ้างนะครับ อำเภอกันทรลักษ์อันนี้อำเภอปราสาทนะครับจังหวัดสุรินทร์ นะครับ ก็ เป็นระยะทางไกลพอสมควรนะครับ เราจะมีลมสะบัด แต่ก็ชื่นชมทางร้านนะครับ ให้คนงานมามัด นะครับ มัดสแลนให้เรา เราเตรียมสแลนไปนะครับ มัดให้อย่างดีเลยนะครับ แบบมืออาชีพเลยนะครับ ถ้าท่านที่กลัวว่าต้นใหญ่ นะ ปลูกแล้วจะไม่ได้ผลมันจะตายซะก่อนนะก็เอารุ่นนี้นะครับเนี่ยรุ่นนี้ ตัวนี้เป็นหนามดำนะครับ เอามาจากร้านน้องนีพันไม้นะครับเนี่ยจันทบุรี นะครับ ต้องขออภัยนะครับที่ออกนามนะครับ กิ่งข้างนะครับ อันนี้ก็เป็นหนามดำนะครับ เนี่ยเราเลี้ยงไว้อย่างนี้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งเอาไปลงดินนะครับ เพราะว่า ถ้าเราเลี้ยงเอาไว้เนี่ยนะครับสัก 3 เดือนนะครับ4 เดือนเนี่ยโอ้โหสวยงามทีเดียวนะครับที่จะไว้เป็นปีก็ได้นะครับ ขอให้ขยายถุงนะครับขยาย เบอร์ถุงไปเรื่อยๆ นะครับ จนถึงว่าสุดๆเลย นะแล้วเราก็ช่วงนั้นเราก็เตรียมดินรอเลยนะครับ ไปเสริมธาตุอาหาร ให้เขา นะครับ อันนี้ต้นนี้ทิ้งนะครับที่ ท่านเห็นในYouTube Short นะครับ เป็นต้นที่ถูกทิ้งมา ไม่มีใครเขาเอา ตอนนี้เราก็เอามาเสริมราก6รากนะครับ ตอนนี้ก็ออกใบใหม่มาสวยงาม นะครับ โดนเพลี้ยด้วยเนี่ยนะครับ พอโดนเพลี้ยเสร็จก็จะเป็นแบบ ฟิวซาเรียม ลงอีกเนี่ย เป็นอาการ ก้านธูป ต้องตัดทิ้งแต่ยังไม่ได้ตัดทิ้งนะครับ คอยดูนะครับว่าต้นนี้จะ พัฒนาการไปถึงไหนเนี่ยครับมีราก6รากเพราะฉะนั้น ไม่ต้องห่วงนะครับ สวยแน่นอน ใช้เวลานิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับต้นนี้ ต้นใหญ่นะครับสูง2 เมตรประมาณ2 เมตรนะครับ มาต้องรอให้กิ่งให้ใบตันก่อนนะครับถึงจะ แทงยอดใหม่นะครับ ครับท่านใดที่สนใจนะครับก็ ไปซื้อต้นทุเรียนนะครับช่วงนี้นะครับ ราคาก็จะ ไม่แพงนะครับราคาจะพิเศษหน่อย ช่วงลมหนาวมาเนี่ยครับ เพราะว่าร้านก็จะรู้ว่าไม่มีใครเอาทุเรียนไปลง แน่นอนนะครับช่วงนี้ ส่วนใหญ่เขาก็จะซื้อไป อนุบาลไว้ก่อนนั่นแหละครับ ถ้าเอาไปลงเลยโอกาสตายสูงมากนะครับ โดยเฉพาะต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยขนาดลงถุงเนี้ยนะครับกว่าจะ ตั้งลำได้กว่าจะเริ่มเห็นสัญญาณ นะครับของยอดใหม่เนี่ย ก็เดือนครึ่งเห็นนะเดือนครึ่งเลยนะครับ กว่าจะเริ่มเห็นสัญญาณชีพ <laughs> ส่วนใหญ่ต้นใหญ่ๆมากๆเนี่ยก็จะเป็นต้นเหลือเลือกจากรุ่น เล็กนะครับแล้วก็ร้านก็เลี้ยงไว้แล้วก็ขยายถุง บางทีถุงขาดบ้างนะครับ เราเอามาเลี้ยงแล้วก็ดูแล อยู่ภายใต้สแลน นะครับเพราะนั้นก็ไม่ต้องห่วง นะรอให้เขาฟื้นตัวแล้วก็ นะ ยอดใหม่เดินสัก3 รอบ 4 รอบนะครับค่อยเอาไปลงก็ได้นะครับไม่เดือดร้อนนะครับ ประมาณสักปีหน้าเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แอดมินจะชอบลงเดือนกรกฎาสิงหา นะครับ รู้สึกว่าทุเรียนจะ ตั้งลำได้เร็วกว่าต้นฝนนะครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอจากลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมก็หวังว่าท่านคงจะ ได้ไอเดียนะครับ การ ปลูกและอนุบาลทุเรียนใหญ่นะครับ แล้วก็ไปลงจะได้ไม่ต้องกลัวตายนะครับไม่ต้องตัดถุงทั้งหมดนะครับ ตัดเฉพาะ ก้นถุงแล้วก็ ประมาณสัก1 ใน 3นะครับ รับรองว่าทุเรียนเราจะ รอดแน่นอนนะครับ เดี๋ยววันหลังจะมาอัปเดตหลังจาก คอยดูยอดใหม่ออกมานะครับ อัปเดตอีกครั้งแล้วก็ จะลงคลิปเรื่อยๆนะครับ จนถึงขั้นตอนการปลูก แล้วก็ความคืบหน้านะครับ ของทุเรียน ไซส์นี้นะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ วันนี้ขอจากลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ